เจ้าหน้าที่วังไม่เคยมา เพราะว่าสำนักพระราชวังเขาไม่อนุญาต นะฮะ แต่งานในวันนี้เลขาธิการพระราชวังท่านแก้วขวัญวัชโรไทยพระราชผาท่านเจ้าคุณปริยัติสารเมธีท่านเจ้าคุณสุริยาก็ประสานมาแล้ววันนี้ท่านมาด้วยนะนำเจ้าหน้าที่วัง3 คนมา ในส่วนของเจ้าที่สำนักพุทธในส่วนของเจ้าที่วังในส่วนของพระสงฆ์องค์เป็นประธานวันนี้รองสมเด็จพระราชาคณะ
ตำบลปทุมวาปีอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร เป็นองค์พิจารณาผ้าบัวสกุล ขอกราบนิมนต์ พระครูยุตตธรรมานุศาสตร์ เจ้าวาดวัดป่าดงพระเจ้า ตำบลสว่างอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เป็นองค์พิจารณาผ้าบางสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
ท่านผู้มีเกียรติท่านที่3กราบเรียนเชิญ คุณนิพนธ์ปิยบุตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามผงกราบเรียนเชิญครับ คุณนิพนธ์ปิยบุตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามผง
ขอกราบนิมนต์ พระครูสุทธิธรรมสังวร เจ้าคณะตำบลพันนานิคมเขต 5ธรรมยุทธ วัดท่าวังหินตำบลสว่างอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร เป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลขอกราบนิมนต์ครับ
ครับขณะนี้ 15:40 น.ใกล้เวลาเข้ามาเป็นลำดับก็มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และท่านสาธุชนทยอยมาถึงนะครับ ท่านผู้ทอดผ้าเป็นลำดับที่ 4 กราบเรียนเชิญท่านนายแพทย์วรการทิปกะผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสงครามเรียนเชิญครับ ท่านนายแพทย์วรการทิปกะผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสงคราม
ขอกราบนิมนต์ พระครูสุจินรัตนาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอพันนานิคม ธรรมยุทธวัดถ้ำเจ้าคุณท่า ตำบลไร่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ
ท่านผู้มีเกียรติลำดับที่ 5 กราบเรียนเชิญนางสาวธัญรัตน์คล้ายขำผู้แทนโรงพยาบาลนาทม เรียนเชิญครับนางสาวธัญรัตน์คล้ายขำผู้แทนโรงพยาบาลนาทม ดังที่กระผมได้เรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทราบแล้วนะครับว่าการมาทำบุญในงานศพ มิใช่เพียงเรามาร่วมพิธี มีนานะครับที่ท่านได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วก็กลับมา
เพราะอยู่ฝั่งนั้นมันอยู่ตรงข้ามออกทีวี
ที่วัดของเราเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการดูแลจากคณะนายแพทย์
อ๋อไม่เป็นไร ผมมาถ่ายเห็นพระอยู่แล้ว
พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์จาก
คุณถ่ายมุมนี้เข้ามา
โรงพยาบาลศิริราชมาโดยลำดับ
คือคุณจะเห็น
เก็บไว้
นะครับก็ต้องขออนุโมทนา
พระนี่หน้าชัดมากขึ้นไง
จะได้เก็บไว้หลายๆมุมหลาย
ไว้ในโอกาสนี้
เราจะมีสองมุม
ช็อต
ผมจะถ่ายเห็นหลวงปู่ด้วย
ขอกราบนิมนต์ พระคุณท่านพระอาจารย์อังคาร อัคคธรรมโม วัดป่าน้ำโจร ตำบลพันชาลีอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
วันนี้จะมีการทอดผ้าบังสุกุล 3 กำหนดการนะครับกำหนดการที่ 1จำนวน 21 ไตร เป็นการทอดผ้าบังสุกุลโดยญาติโยมท่านผู้มีเกียรติคณะศิษย์ 21 ท่าน ดังที่กำลังประกอบพิธีอยู่ในขณะนี้ ในกำหนดการที่ 2 จะเป็นการทอด
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ
ท่านผู้มีเกียรติลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2รักษาราชการแทนผู้อำนวยการ
พระอาจารย์เสถียรกันตสีโล วัดเขาน้อยจังหวัดพิจิตร เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญพันเอกพิเศษอดิศรบุพศิริฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชา กองทัพบกเรียนเชิญครับ พันเอกพิเศษอดิศรบุพ
พระปริยัติธีระวงศ์ เลขาเจ้าคณะภาค10ธรรมยุทธวัดบึงพรานชัย ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบ
ในอีกความหมายหนึ่งเป็นอุบายวิธีของคนโบราณที่ให้คนตายทำบุญ ในงาน
บังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
ลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านมนตรีจารุธรรมลงปลัดอาวุโสอำเภอศรีสงคราม รักษาราชการแทนท่านนายอำเภอศรีสงครามทอดผ้าบังสุกุลครับ ท่านมนตรีจารุธรรมลงปลัดอาวุโสอำเภอศรีสงครามรักษาราชการแทนท่านนายอำเภอศรีสงคราม
ขอกราบนิมนต์
ท่านผู้มีเกียรติลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญท่านบุญส่งชื่นอุราอดีตทางหลวงชนบทจังหวัดมุกดาหาร คนเดินเข้ามาจนถึงเมรุเนี่ยนะฮะ โยมคงไม่มองไม่เห็นพระไม่ใช่10ไม่ใช่ร้อยไม่ใช่พันนะฮะ มากกว่าผมว่าน่าจะประมาณ 4,000 3,000 4,000 5,000 นะแน่นไปหมดนะครับสมเกียรติสิริตัน ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำหน้าที่แทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมเรียนเชิญนะครับท่านสมเกียรติสิริตันครับ
ขอกราบนิมนต์ พระครูประทีปธรรมตำบลท่าศิลาอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
สำหรับของกองพระพิธี3ท่านนะครับเป็นระดับผู้อำนวยการระดับหัวหน้ากองซึ่งเดี๋ยวจะเดินทางมาพร้อมกับหีบเพลิงนะครับ ท่านผู้มีเกียรติลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญท่านยงยุทธสาย
ขอกราบนิมนต์ พระญาณรัตถิต รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ วัดวีระวงศาวาสอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
ครับวันนี้ต้องขออนุโมทนาท่าน พลตรีวิษณุไกรภูมิ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนมซึ่งกรุณาสนับสนุนกำลังพลมา ถวายอารักขาสังขารของหลวงพ่อและอำนวยความสะดวกในงาน อนุโมทนาท่านพลเรือตรีสรชาสอนประทุมผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ซึ่งกรุณาสนับสนุน
เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
โยมยังวางดอกไม้จันทร์ไม่ได้นะพระสังฆราชในหลวงยังไม่ได้วางนะฮะ โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะโยมที่นี่สุดยอด ขยันผู้อำนวยการกองอาสารักษาดินแดนกรมการปกครองขึ้นทอดผ้าครับท่านจรัญขยันผู้อำนวยการกองอาสารักษาดินแดนกรมการปกครองครับ
ขอกราบนิมนต์ พระครูวิมลภาวนาคุณ วัดป่าภูทองตำบลภูทองอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
ครับลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านนาวาเอกวุฒิพัฒน์ภูมิสวัสดิ์ รอง ผู้บัญชาการหน่วยเรือ
วีรธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอวังโคนวาริชภูมินิคมน้ำอูน วัดวีรธรรมตำบลไฮหย่องอำเภอวังโคนจังหวัดสกลนคร เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
ยืนถวายอารักขาสังขารของหลวงปู่นะฮะทั้งสี่ด้านสี่ทิศ ขออนุโมทนาท่านผู้บังคับการไว้ในโอกาสนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญ ท่านพลเรือตรีสรชาสอนประทุมผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงที่ทอดผ้าบังสุกุลครับ กราบเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการครับ ท่านนี้คือแทนของท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับซึ่งรับผิดชอบหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามหลายส่วนนะครับ
ขอกราบนิมนต์ พระราชสุทธินายก เจ้าคณะจังหวัดสกลนคร วัดสุทธาวาส จังหวัดสกลนครเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ขอกราบนิมนต์ พระครูมงคลกิติธาดา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมมตารามกรุงเทพมหานครเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
ท่านผู้มีเกียรติลำดับต่อไปนะครับ
ขอกราบนิมนต์ครับ ขอกราบนิมนต์ พระครูจันทร์วิสุทธิ์ วัดศรีมงคลเหนือ ตำบลในเมือง
มีกำหนดการที่ จะมาถึงในช่วงข้างหน้าเมื่อองค์ประธานในพิธีก็คือ 17 นาฬิกานะครับ จะเป็นกำหนดการพระราชทานเพลิง ซึ่งในเวลา 17 นาฬิกา เจ้าหน้าที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง จะเป็นผู้อัญเชิญหีบเพลิงพระราชทานมาถึง โดยมีข้าราชการผู้แต่งเครื่องแบบปกกระบี่ขาวจะเป็น ผู้แทนของคณะสงฆ์คณะศิษย์วัดศรีวิชัย บ้านส่วนท่านที่3จะเป็นผู้อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้อ่านคือเรืออากาศตรีธนพัฒน์สิริมงคลตำแหน่งนายทหารอำนวยการบุญส่งสูงยุทธการทางอากาศ นะครับนี่เป็นตำแหน่งทางทหาร และท่านที่สี่ที่จะเป็นผู้ อ่านสำนึกในพระเมตตาคุณ
แล้วน้ำมันหด เมื่อใดเมื่อ